เห็นมีคู่หนึ่งจ่ายให้เอเจนซี่ 300,000 บาท ว่าซั่น แล้วผมก็เลยถามต่อไปอีกว่า แล้วผ่าน ตม. ไหมครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าโดนส่งกลับทั้งคู่ว่าซั่น เอา ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับพี่น้องเด้อ ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่า เขาไปเว้ากับหมู่เจ้าจั่งใด หมู่เจ้าคือไปโอนเงินให้เขาคักแน่แท้ ผัวกับเมียคนละ 150,000 ก็ 300,000 เนาะ เงิน 300,000 บ่น้อยเด้ ไปหาบ้านเฮานี่ คันเป็นเงินเจ้าของก็เงินเจ้าของก็เสียดายคือเก่าหั่นล่ะ ถึงแม้ว่าสิบ่เป็นหนี้บัดนี้ คันเกิดว่าเป็นหนี้เขาได้บัดทีนี้ คันมันบักเผิงสิบ่ได้ขายฮอดนาหมุนบ่ใช้หนี้เขา ซั่วสิเบิดเทิงเงินดอกบัดทีนี้ คันผู้บ่มีนาเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ ผู้ลางคนผัวกับเมียจนได้ปากันพู้นแหล้ว <coughs> ยากนำหนี้นำสินน่ะ มันสิธรรมดาติ แต่เสียดายครับพี่น้อง โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิเว้าจั่งใด จักสิว่าจั่งใด คนจั่งสิพากันหาข้อมูลก่อนค่อยสิพากันมา ไปคิดจั่งใดจั่งพากันไปโอนเงินให้เขาคักแน่แท้ เขาไปเว้าจั่งใด หมู่เจ้าคือไปเชื่อเขาคักแท้ เอเจนซี่นั่นน่ะ มันตั๋วกัน แต่คนฮู้จักกันมันยังตั๋วกันเด้ซุมื้อนี้ คนบ้านเดียวกันมันยังตั๋วกัน คนเฮ็ดงานนำกันแท้ๆก็ยังตั๋วกันเว้ย สิเว้าอีหยัง คนไทยที่ซุมื้อนี่มันตั๋วมันหลอกกันอยู่ซุมื้อนี่ แล้วสิ่งที่มันเป็นตาย้านน่ากลัวก็คือว่ามันร่วมมือกันกับคนเกาหลีพร้อมนะ บางทีมันทำกันเป็นขบวนการนะ ทำเป็นขบวนการเลย ร่วมมือกับคนเกาหลี โอ้ย จัดห้องประชุมอย่างดีพุ้นล่ะเนาะ จัดห้องประชุมกันอย่างดี มีใบสัญญาจงใบสัญญาจ้าง โอ้ย เฮ็ดคือคักคือหยังๆนี่ตั๋ว เข้าไปในหั่นล่ะ ประชุมกันบักอย่างคือ โอ้ย มีจออีหยังพุ้นตั๋ว เขามาเว้าสู่ผมฟังน่ะ แล้วบัดทีนี้ <coughs> บ่ให้คุยกันพร้อม เวลากรอกเอกสารนี่ เขายืนเรียงตัวต่อตัวเลย คือเขาสิกำหนดว่ามื้อนี้สิมีการประชุมกัน มีอิหยัง กี่คนกี่คน เขาจะเอิ้นคนมาทั้งหมดเลย บ่มีการได้คุยกัน บ่มีการได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังไว้เลย วางเงินก็วางเงินสดให้เขาไปเลย บ่ได้มีหลักถงหลักฐานอิหยัง แล้วก็มีคนเกาหลีพร้อมมาเว้า ใบสัญญาจ้างก็เป็นภาษาเกาหลีทั้งเบิดเอาโลด โอ้ย เป็นตาคือคักคือจั่งหยังนี่ บ่ให้คุยกันพร้อมนะ เขียน เขาบอกเขียนหยังก็เขียน เขียน เขียนไปพุ้นน่ะ บ่แม่นเบิดเงิน คนบ่แม่นละหน่อยๆนะพี่น้อง ซุมื้อนี่น่ะ คนไทยเฮาน่ะมันตั๋วกัน มาโฆษณากันอยู่ในสื่อนั่นสื่อนี่ต่างๆนั่น โอ้ย ผมเห็นแล้วผมก็ว่า โอ้ย เอาคักๆโลดซั่นดอก บ่พูด ผมบ่เว้านำหมู่แล้ว วีซ่านั่นวีซ่านี่นี่ ผมเว้ามาคักแล้ว ผมเว้าจนว่าผมโดนโจมตีเนาะ ผมเจอป่วนเจอปั่นเจอพวกเอเจนซี่เขามาป่วนมาปั่นในคลิปในหยังผม <laughs> ผมก็เลยปล่อยเอาแล้วแต่วาสนาไผวาสนามันเด้อสนอก นะผมบ่ค่อยเว้านำหมู่ตัว คันเว้ามาแล้วมันคนที่เขาสิมาแล้วเขาน้อยใจ นะเขาว่าผมนี่เว้าตั้งแต่เรื่องทางลบเว้าแต่เรื่องที่มันยากมันยากเอามันก็เข้ามายากอีหลีเนาะ แม่นแล้วคันว่าจะไปฟังเอเจนซี่มันก็ง่ายหมดนั่นแหล้วบ่มีหยังยากจักอย่างเอาโลด เนี่ย บ่เพิ่นผมว่าคันพูดถึงคันเว้าเรื่องวีซ่าแม่นบ่คันเจ้าหมู่เจ้าเขาอ้างเอาวีซ่าไปอ้างเข้าใจบ่ เขาเอาวีซ่าไปอ้างก็ผมสิว่ามันบ่แม่นนั่นน่ะ วีซ่าไปอ้างบัดที่นี้คันเข้ามาแล้วจังซี่มันบ่มีประทับตาของกงสุล เกาหลีอยู่ประเทศไทยน่ะมันต้องผ่าน สถานทูตพุ่นน่ะ มันต้องผ่านกรมแรงงานอย่างต่างๆพุ่นเด้ส่ำใดส่ำหนึ่งเด้คำว่าวีซ่าถูกต้องตามกฎหมายหั่นน่ะ มันส่ำใดส่ำหนึ่งสิเข้ามาได้เด้หมู่เจ้าน่ะ ก็หาข้อมูลจักหน่อยอย่างหน่อยๆก็คันสิลงทุนสิเสียเงินเสียทองให้เขาแล้วหั่นกลับไปปรึกษากับกรมแรงงานเขาเบิ่งจักหน่อย ซุมื้อนี้ประทับกรมแรงงานตากรมแรงงานน่ะมันลอกเลียนแบบกันได้มันเฮ็ดมาเบิดคนส่งรูปมาให้ผมบ่แม่นน้อยๆมีเบิดประทับตาของกรมแรงงานก็มีพุ่นน่ะ เขามันปลอมแปลงได้เบิดซุอย่างทุกหน่วยงานแล้วในประเทศไทยนี่เขาปลอมเบิดล่ะทั้งสถานีตำรวจพุ่นน่ะมันปลอมมาหมดทุกมื้อนี่มันก๊อปปี้มาเบิด เฮาก็ไปเชื่อเขาล่ะ โอ้เงิน300,000บ่แม่นน้อยๆเนาะ ก็ลองเบิ่งแล้ว จักสิว่าจังได๋เลยก็ดีเอ้า ผู้ใดฟังคลิปนี้แล้วก็แชร์ไปคลิปที่ผมเว้าไปคนก็กำลังเบิ่งหลาย50,000กว่าหรือเท่าใดบ่รู้คือกันคนก็กำลังแชร์หลาย นี่แหละมันก็เป็นจังซี่แหละก็ซอยๆกันไปครับพี่น้องคันเฮาบอกกับผู้ละคนก็ว่าย่านเฮาได้ดี ให้เฮาว่าย่านว่าได้ดีครับว่า คันเฮาเว้าเนี่ยคันเฮานั่นก็ดี ผมก็เลยบ่ค่อยเว้าหั่นเด้ บัดนี้สิเป็นจังไดบัดนี้มีคนมาคอมเมนต์ผมพร้อมนี่ว่าในคลิปที่แล้วนี่แหละว่า โดนอีกแล้ว120คนว่าซั่นเห็นบ่ เอาเบิ่งดูคูณเข้าไปดูเท่าใดบัดนี้ เขาได้เงินไปเท่าใดแล้ว เป็นซี่ล่ะพี่น้อง นะเอาคันว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาได้นะครับเด้อผมก็เพิ่งจะเลิกงานนะครับ เฮ็ดโอเลิก2 ทุ่มมื้อนี้ก็ดีเอาจังไดก็ให้อยู่รอดปลอดภัย จะสะพากันไปถูกหลอกถูกต้มอีกเด้อพี่น้องเด้อผมก็เป็นห่วงเงินทองกว่าสิหาได้เข้าใจคนมันบ่มีก็คือบ่มีแหละอยากมาก็เข้าใจว่าอยากมาอยู่แต่ว่า ก็คันคือคำว่าบ่ถูกต้องมันก็คือบ่ถูกต้องหั่นล่ะพี่น้อง คันบ่ผ่านกรมแรงงานแล้วก็คือจบข่าวแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ